กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่เรียนครับท่านผู้ชม ยินข่าวว่าแม่เรียนนี่เป็นฝันดีครับท่านผู้ชมเนาะงวดว่างหันกับผิดพลาดครับผิดพลาดหลุดเนาะครับแต่งวดนี้ เพิ่นว่ามั่นใจคักคือกันนะครับท่านผู้ชมฝันว่าได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ ขับรถมอเตอร์ไซค์ ไปสวนมันครับไปป่ามันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ทะเบียนรถนั้นมีตัวเลขสวยงามแฮงครับท่านผู้ชม ไปเบิ่งตัวเลขกับแม่เรียนกันครับว่า ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เป็นตัวไหนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่งวดก่อนๆนี่ก็ถือ เต็มๆทะเบียนรถของแม่เลียนเพิ่นมีรถมอเตอร์ไซค์สองคันครับ รถมอเตอร์ไซค์สองคันเด็ดๆทะเบียนเด็ดๆครับไปเบิ่งกันครับนั่งถ่าอยู่ในบ้านพุ่นล่ะครับ ครับสวัสดีครับแม่เลียนครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยเนาะครับเนาะมาอยู่บ้านเนาะโอ้ยงวดว่าหันกับผิดพลาดเนาะแม่เลียนเนาะ
โอ้ย มันบ่ถูกยังวะ
แนวไปฝันอยู่กรุงเทพพุ่นเนาะ ฝันอยู่กรุงเทพก็กำลังมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบาดนี้แม่เลียนเพิ่นมาอยู่บ้านแล้ว ฝันว่าจังไดกับคุณแม่เว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับ
โอ้ยเมื่อคืนนี่ฝันว่าไปอันนั้น ฝันว่าไปหน้าขี่รถมอเตอร์ไซค์เจ้าของนี่ล่ะไปหน้าไปหว่านปุ๋ย
ครับ
หว่านปุ๋ยมันอยู่หน้า
ครับ
บ่ได้ฝันเลขดอกฝันว่างแต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้
อืม
เลขบ่ได้ฝันบ่ได้ฝันเห็นเลข
ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์มีทะเบียนมีเลขอยู่ตัวล่ะคุณแม่
ทะเบียนมันมีอยู่นั่นแล้ว
แต่หันบ่ได้ฝันเลข
มันบ่ได้ฝันเลข
<laughs> โอ้เนาะครับเนาะก็บ่เป็นหยังครับ
จักสิว่าจังไดดอกโอ้ยอยากอาย FC กับปานนั้น
บ่เป็นหยังครับอัน ผีหน้าเพิ่นมาเข้าฝันเข้าหยังบ่คุณแม่เลียน
ยังบ่ทันเห็นบ่ทันเห็น
บ่ทันเห็นเนาะ
มาเข้าฝันฝันว่าแต่ขี่รถไปหน้า ขี่รถมอเตอร์ไซค์
อืม ครับ
ไปหว่านปุ๋ย
ครับ
ไปหว่านปุ๋ยอยู่หน้าล่ะ
ครับ ฝันซ้ำนี่
ก็ฝันเท่านี้แล้วฝันว่าขี่รถนี่แล้วขี่รถคันนี้ล่ะนี่
คันอยู่ข้างหลังนี่บ่
นี่คันอยู่ข้างหลังนี่
ใช้คุณแม่ใช้ทะเบียนรถอัน
ตัวนี้ของป้านี่ตัวมันออก
ครับครับ อันนี้นี้ตัวนี้ตัวเก่าเนาะนี่เนาะเบิ่งตัวเก่าก่อน
ตัวฝันเห็นแต่กี้ ตัวนี้ตัวเก่านี่ตัวฝันเห็นว่าอันเพิ่นขี่รถ
อัน
มีผู้ชายมาขี่รถของป้าไปนี่ ตัวเก่าน่ะ
55140งวดว่างหันก็ออกโตดเด้เนาะ
เออ
405เนาะงวดก่อนๆน่ะเนาะ
แม่น ฝันตัวนี้ละงวดนั่นนั่น
ครับ ก็มา14อีกตัวนี่คุณแม่
ก็บ่ฮู้แล้วแนวมันบ่ฝันเนาะก็บ่ฮู้
<laughs> มันบ่ฝันเกี่ยว
มันบ่ฝันเกี่ยว
บัดนี้คุณแม่อันมุระหว่างมอไซค์สองคันนี่แม่เรียนฝัน คันใด
นี่ ฝันขั้นนี่นี่ฝันว่าไปอันนั้นหว่านปุ๋ยอยู่หน้า
ครับ
ขี่ขั้นนี่ล่ะไปนี่ทางบ่ได้ฝันเลขได้
ครับก็มีทะเบียน 2983เนาะ
2983
ครับอืม
งวดก่อนงวดก่อนๆน่ะก็ฝันขั้นนั่นน่ะงวดก่อนๆที่ผ่านมาน่ะ
โอ้นี่ก็ออกสามตัวโตดเนาะ สามตัวตรงล่ะแม่คันถามมันกลับกันเนาะ งวดนี้ก็มัน14อีกตัวละแม่เรียนเนาะ
บ่ฮู้แล้วแนวบ่ฝันเนาะโอ้ยยังวันบ่ฝัน
บ่ฝัน <laughs> เสียดายเสียดายเสียดาย
เออ ก็มาฝันตัวนี้ล่ะนี่เมื่อคืนนี่ฝันว่าขี่รถไปหน้าไปหว่านปุ๋ย
มา ครับ
หว่านปุ๋ยอะมัน
ครับ
ฝันว่าขี่รถไปหว่านปุ๋ยมัน เอาคันนี้ล่ะไปนี่ขี่คันนี้ล่ะไปนี่
อืม ครับ คันถามแม่เรียนมักตัวเลขในทะเบียนรถนี่แม่เรียน ชอบมักตัวใดครับ
ตัวนี้ก็ จักสิว่ามักตัวใดแล้วนี่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
<laughs> บ่ฮู้สิมักเนาะ
บ่ฮู้สิมักแล้วก็ยังว่าผันว่าขี่รถคันนี้ไป หว่านปุ๋ยอยู่หน้านี่คันนี้ล่ะ
ครับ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 
แต่งวดก่อนๆผุนผันคันนั่นนั่น
อืม
คันของพี่สาวน่ะของเอื้อยผู้ตายนั่น
โอ้เอื้อยเพิ่นตายไปแล้วครับ
ผันตัวนั่นนั่น เอื้อยตายไปแล้ว
อืมครับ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 
3-4 เดือน ก็เลยเอามาไว้นี่เราบ่มีอันนั้นลูก ก็เลยเป็นผู้น้อง
ครับ
ได้ผู้น้องก็เลยเอามาไว้
ครับโอ้ครับก็แสดงความเสียใจนำ
แต่มาผันเห็นว่าเพิ่นขี่ผู้ชายผอมๆดอกขี่นั่นท่านนั่นนั่นแต่ว่าบ่ได้ฝันเกี่ยวแล้วฝันแต่งวดพุ่นโดนๆพุ่น
ครับ ครับ
แต่งวดนี่หมู่คืนนี่มาผันว่าขั้นนี่ล่ะขี่ไปนี่ขี่ไปหว่านปุ๋ย
ขี่ไป ขี่ไปหว่านปุ๋ยให้มัน
ขี่ไปหว่านปุ๋ยให้มันทั้งบ่ได้อันนั้นบ่ได้ผันเลข
อืม ครับครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็น
แต่ว่าผันว่าขี่แต่ขี่รถนี่ขี่ขั้นนี่ขี่เอาขั้นของเจ้าของนี่
แต่คันถามแม่เรียนฝันว่าได้ขี่รถมอไซค์ก็อยากแม่นคือกันอยู่เดะครับ แต่มีเลข6 นำเด้อเนาะคุณแม่เรียนน่ะเทิงๆอันนั้นมือชี้เบิ่งครับ
ก็แม่นนี่ นี่บ่
นี่เลข6นี่น่ะ
เออ
อย่าลืมเลข6เด้อครับเด้อเนาะ
แต่ว่าก็บ่ฮู้แนวผันเนาะจักสิว่าจังใดล่ะ
จับใส่เอาเนาะ298 ไปซั่นเนาะ983ไปซั่น
เออ สิว่าจังใดแล้วก็ผันว่าแต่ขี่รถคันนี้ไปบ่ได้ผันว่าผันเห็นเลข
ตัดหน้าตัดหลัง อืม ครับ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 
ถ่ายผันมึงก่อน
โอ้ถ่ายฝันอีกซะก่อนเนาะครับเนาะ
มันบ่ได้ฝัน
อืม
ฝันว่าแต่ขี่รถคันนี้ไปหน้าไป
อัน บ่ได้
หว่านปุ๋ยหว่านหยัง
บ่ได้ฝันเห็นพระเห็นหยังเลย
บ่ทันได้ฝันเห็นพระเห็นหยัง
แตกแสงหมุบๆมาบๆก็มิดซีรี <laughs> โอ้ยเนาะครับท่านผู้ชม
เออ เม็ดบ่ได้ฝัน ฝันว่าแต่ขี่รถคันนี้ล่ะไปหน้าไปหว่านปุ๋ย
อา
ไปหว่านปุ๋ยมัน
ครับครับ อืมงวดนี้เอาคืนงวดนี้เอาคืนครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
ไม่เลี่ยนก็บ่ฝันก็บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
แม่ มันบ่ได้ ฝัน เพิ่นบ่ได้บอกมางวดก่อนก็บ่ได้บอกได้ฝันว่าแต่ขุดกระปู
ครับ
เพิ่นขอกระปูสองโตกับฝันเห็นกบมันล่ะ
ครับ
ฝันว่าจกกบ
กบกับเก้าเก้ามาอีหลีเนาะ
โอ้ยว่าเก้าบ่มาแท้แล้วเพิ่นว่าบ่แม่นกบเพิ่นว่า
<laughs> เขียด
เขียดเพิ่นว่า
โอ้
ก็ว่าเก้านี่บ่มาก็ว่าล่ะเนาะ
ย ครับครับ
บ่มีดอกเก้าว่าพาดมาเก้า
ครับผม
มือก็หาเนาะ
ครับ
เก้าหาเก้าสี่เอาก็ได้ตัวเพิ่นไปแปลหาสี่โอ้หาหนึ่งเก้าเจ็ดหาหนึ่ง
แม่ เรียน แม่เรียนเปเป็น751
751
ตัดออก1551กับพลาด
เออ พลาด
นิดหน่อยครับผมก็บ่เป็นหยังอืม
เก้า ก็มันบ่ผันงวดนี้ก็บ่ทันผันแล้วผันว่าแต่ขี่นี่ล่ะไป
เอาครับผม เอาทะเบียนรถนี่ล่ะเนาะแม่เรียนเนาะ
เออเอาเบิ่งเบิ่ง
ครับผมครับผมครับ ขอบพระคุณแม่เรียนหลายๆครับ ที่มีตัวเลขทะเบียนรถให้
เออ
FC เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝันว่าขี่คันนี้ล่ะไปนี่
มาถ้าเพิ่น อืมครับครับครับ
คันนั้นก็ออกสองงวดเนาะโอ
โอ้สองงว้ดสองงวด
เออตายตาย
อันงวดก่อนก็
งวดก้อนๆผุนผันบัดนี้ก็มาออกตามอีก
เนาะ
14เอ้ย
อาจสิมา15ก็ได้เด้อครับบาดนี้
บ่ฮู้ฝัน
51 15
บัดนี้ตัวนี้ผัดมาฝันตัวนี้บัดนี้ฝันว่าได้ขี่ไปอันนี้
อืม ครับ
มันนี่ขี่ไปว่านี่ว่านปุ๋ยมันกับพ่อเพิ่น
ครับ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 
พ่อเพิ่นล่ะขี่เจ้าของสอนน้ำก้น
โอ้ครับครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์บ่เป็นในความฝันก็ขี่บ่เป็น
ครับครับ ครับผมครับผม ครับแม่เรียนครับโอ้ย ก็เอาไปลอง
เออ
เสี่ยงลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมก็กราบขอบพระคุณแม่เรียนได้หลายครับผม
ลองเบิ่งเบิ่งเออ
ครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับผม
จ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
จ้า
เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงกับสิจดตัวเลขของแม่เรียนไว้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตส่องเบิ่งใกล้ๆนะแม่เรียน
เอ้าลองเบิ่งค่ะ
มาทามีตัวเลข ซ่อนอยู่ในนี้ก็ได้แบบ อันนั้น มีตัวเลขหกนี่นะครับผมท่านผู้ชม หกกอไก่มอม้า2983 2983เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่เลียนครับท่านผู้ชม เพิ่นฝันเกี่ยวแก่กับทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ครับ ก็แคปหน้าจอไว้ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่16สิงหาคมพศ2565ครับ เป็นตัวเลข4ตัวครับ5กับตัวเลข6ตัวนี้เนาะครับเนาะ2983 2983ครับ แล้วก็6สักลงมาใส่ก็ได้จับใส่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัดหน้าตัดหลังเหรียญครับผม ให้มีโชคใหญ่กับแม่เลียนเด้อครับท่านผู้ชมงวดนี้เนาะครับเนาะผีหน้าโบมาเข้าฝันเลยครับมิดจัดเลยครับ อาจจะมาอยู่บ้าน ได้ประมาณ2-3มื้อบ่ทันฝันก็ได้ครับท่านผู้ชม แต่บ่าวแอมเราทงก็สิมาติดตามแม่เลียน เอาไปแก้มือเอาไปฝาก FC คือเก่าเนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ กับแม่เลียนครับท่านผู้ชมเนาะ ก่อนๆนี่ทะเบียนตัวก่อนๆนี่ก็เข้าจังๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเข้าจังๆครับ 405 405เนาะครับท่านผู้ชมกับ14ครับ มาฝันเมื่อคืนล่าสุดก็เป็นตัวนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ2983ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคใหญ่ กับแม่เรียนครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC อยู่ครับ ไปเบิ่งไปชมกันครับว่าเป็นแบบใดเนาะครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ